ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้เช้า อาทิตย์ที่ 23 เดือนมิถุนาวันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ได้เดินทางมาอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์วันนี้เราออกเดินทางมาตั้งแต่เช้านะฝนก็ตกโปรยปลายตั้งแต่เย็นเมื่อวานนะจนบัดนี้ก็ ร่วม7 โมงจะ8 โมงแล้วนะเพราะว่าเราก็เดินทางมาที่ตำบลดมนะครับที่บ้านท่านสสล้ำเลิศพัวพัฒนโชติวันนี้เราก็ได้มาพบกับท่านท่านเดินทางมาตั้งแต่เสาร์เมื่อวานนะถึงตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ท่านก็อยู่ที่บ้านท่านนะบ้านส่วนตัวอยู่ที่ตำบลดม วันนี้เราก็เช่นเดิมนะเช่นเดิมมีโอกาสเราก็จะมาดูสสติดดินของเรานะครับท่านก็ เป็นคนที่ ชอบทำอาหารนะครับรับประทานเป็นส่วนตัวนะท่านจะทำอาหารเป็นประจำนะครับเรามีโอกาสวันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee นะครับเราก็ได้มาเยี่ยมครัวของท่านสสล้ำเลิศพัวพัฒนโชตินะครับสสพรรคภูมิใจไทยนะครับวันนี้เราก็มีโอกาสอีกครั้งนะครับที่จะได้มาร่วม ทำครัวและก็ทราบว่าวันนี้ท่านมีอาหารพิเศษท่านต้มไว้ตั้งแต่เมื่อวานหม้อใหญ่ฮะหม้อใหญ่เลยนะครับจะเป็น น่าจะเป็นเนื้อวัวนะเนื้อวัวครับหม้อใหญ่ๆวันนี้เราคงจะมาอร่อยกันภาคเช้าๆครับเดี๋ยวรอท่านตอนนี้ท่านยืนด้านนู้นนะอยู่ตรงหน้าหม้อต้มนะหม้อต้มเดี๋ยวท่านก็จะมาปรุงอาหารอร่อยๆเพื่อที่จะ นำเสนอพี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee ครับอาหารอร่อยๆที่ตำบลดมนะครับ ครับตอนนี้ เราก็ได้เข้ามาที่ครัวของท่านสสล้ำเลิศนะครับพัวพัฒนโชตินะครับ ตอนนี้ท่านก็ยก น่าจะเป็น ท่อนขาของวัวที่ต้มไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วมั้งนะครับเปื่อยแล้วก็พร้อมที่จะ ปรุงนะปรุงแล้วก็จะเป็นอาหารตอนนี้ท่านก็ได้ขับรถนะไปซื้อ ผักนะซื้อผักมาเพื่อที่จะ เตรียมฮะปรุงแล้วก็จะทำอาหารรับประทานเราทีมงาน Kon Surin Tamdee ก็มีโอกาสนะได้มารับประทาน กับท่าน อันนี้เขาเรียกอะไรครับท่านสส ส่วนนี้
กระดูกครับ <coughs> กระดูกวัว
กระดูกวัวเป็นส่วนไหนฮะตรงนี้เป็นส่วนไหน
ครับ ส่วนขาครับ
โอ้เป็นส่วนขา
ต้มเปื่อยแล้วแกะเนื้อแกะ เส้นเอ็นเส้นอะไรออกหมดแล้วพร้อมที่จะปรุงแล้ว
อ๋อพร้อมที่จะปรุง
ครับ
ก็แปลว่าต้มไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะ
ครับต้มไว้แต่เมื่อวานครับ
ต้มครับตอนนี้ก็เปื่อยน่าจะเปื่อยดีแล้ว
เยอะครับเยอะแยะเลย
นี่แหละครับเขาเรียกว่าสสติดดินจริงๆนะ เพราะว่าท่านกว่า จะได้มีเวลาพักผ่อนนะเพราะว่าท่านไปประชุมสภามาทั้งอาทิตย์นะเพิ่งเดินทางกลับผมก็ได้ประสานงานกับท่าน เรื่อยๆนะว่าเดินทางกลับหรือยังเพราะก็คิดถึงนะครับ คิดถึงว่าวันนี้จะมาทำครัวอะไรเราก็มานะมาดูครัวของท่านนะเป็นครั้งที่สองครับเปิดครัวท่านสสล้ำเลิศพัวพัฒนโชติพรรคภูมิใจไทยท่านเปิดครัวของท่านเองแล้ว ครับดูครับอาหารนี่ครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับนี่โอ้ยหลายสัดส่วนน่าจะเป็น
เยอะแยะเลยครับ
เขาเรียกว่า
พวกสามซับ
น่องวัว
เขาเรียกพวกสามซับ
พวกสาม กีบ 30 ก็มีนี่เขาเรียกผ้าคีริ้วกีบ30นะครับ
นี่มีพวกสามซับ
พี่น้องที่ชอบทานลาบทานก้อยก็จะเห็นนะครับ สูตรนี้มันจะคล้ายๆสูตรต้มอึ่งไหมท่านสส
ไม่ครับอันนี้เข้มข้นใส่เพี้ยใส่ดีเยอะครับใส่เยอะครับ
ใส่เพี้ยใส่ดีแต่มันจะไม่เหมือนต้มอึ่งคราวนั้นเนาะ
ครับ ใส่เลือด ครับ ใส่เพี้ยใส่ดีใส่เลือด
อ๋อ ใส่เลือดให้มันเข้มข้น
เข้มข้นครับ
ตอนนี้ท่านก็กำลัง จะเลาะนะเลาะเอา ส่วนเอ็นส่วนเนื้อนะครับส่วนเนื้อออกนะเพื่อที่จะ
ครับ
เอามาซอยนะซอยเป็นชิ้นๆแล้วก็จะ เร่งไฟแล้วก็จะต้มแล้วก็จะปรุงเครื่องอีกครั้งก่อนจะรับประทาน ครับเดี๋ยวตอนนี้ท่านก็ นะอันนี้เป็นส่วนไหนท่านตรงนี้
สะบั้นท้าย
สะบั้นท้ายนะครับสะบั้นท้ายของวัวนะครับสสนี่เป็นทุกเรื่องนะเพราะว่าสมกับเป็นสสติดดิน ถ้าเป็นนายกอบตมานานนะครับก็ท่านก็คงรู้ฮะ
อันนี้กระเพาะมันเลยกระเพาะ
นี่กระเพาะครับกระเพาะโอ้โห สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับท่านสสสุดยอด
อันนี้ไม่ได้ซื้อเป็นเนื้อมาซื้อเป็นพูดชาวบ้านตกพูดมานะครับ
โอ้ชาวบ้านตกพูดมาเลยเป็นพูด
ครับ พูดละพัน
ละ 1,000 บาทโอ้ก็เยอะเหมือนกันเนาะท่านเนาะ
ตอนนี้วัวราคาถูกชาวบ้านก็เลยซื้อวัวทำพูดขาย
โอ้ อ๋อวัวราคาถูกก็เลยเอามาชำแหละอะเนาะ
ครับทำไม
มาชำแหละแล้วลักษณะคนบ้านนอกเราก็เรียกว่าตกพูด
ทำกอง กองตกพูดครับ
ตกพูดเป็นกองกองกองละ 1,000 ครับทุกคนจะได้เหมือนกันหมดอะเนาะ
ครับ ครับเหมือนกัน
ครับผมจะแล่ให้มันได้ทุกๆกอง
ก็เห็นคนทำบอกว่ารวมเป็นเสร็จแล้ว18 กิโล1,000ได้18 กิโล
18 กิโล
ครับ
โอ้โหไม่ใช่น้อย18 กิโล
ครับ
ครับผม
กัน
กระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับไม่ต้องเอาไปตลาดนะมันถูกเกินไปเราก็ทำถูกแบ่งกันได้กินด้วย
ได้กินด้วยทั้งแบ่งพี่แบ่งน้องในครอบครัวเนาะ
ได้ได้เยอะด้วยครับ ครับ
ครับจะได้ทานให้ทั่วถึงกัน
นี่ครับนี่พวกซ้ำซ้ำมันเป็น เป็นร่องๆ ครับ
เป็นร่องๆครับน้ำเข้มข้นเลยท่านสส
โอ้เข้มข้นเลย
ครับผม ครับขยัน นี่แหละครับสสคนบ้านเราครับพี่น้องสสคนบ้านเรานะนายล้ำเลิศพัวพัฒนโชตินะครับท่านก็ไม่ลืมนะครับได้เป็นสสก็ใช้ชีวิตเหมือนเป็นนายกอบตอยู่อย่างนี้แหละครับ ติดดินพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทานข้าวนะครับที่บ้านดมนะบ้านท่านสสล้ำเลิศพัวพัฒนโชตินะครับของพรรคภูมิใจไทยของเรา
ครับ
ครับตอนนี้ท่านก็ได้
เดี๋ยวเตรียม
ห้วนอยู่กับการ ทำครัวนะครับตอนนี้เตรียมเขียงหั่นแล้วนะฮะตอนนี้เอาแล้วครับเอาแล้ว
เขียงฮ่องเต้
ฮะ นี่ครับเห็นไหม ท่านไม่ใช้ แม่บ้าน ไม่มีใครมาช่วยนะเรื่องครัวทำเองทั้งหมดนะทำเองทั้งหมดประหยัดรายจ่ายก็เรียกว่าสสติดดินติดดินจริงๆฮะ ครับ
เขียงฮ่องเต้ต้องมีที่จับเนี่ยเขียงฮ่องเต้
โอ้เขียงฮ่องเต้เขียงฮ่องเต้ครับดูพี่น้องเขียงฮ่องเต้มีที่จับนี่ครับ
ครับ เอาไว้ เล่เนื้อ สัตว์ตัวใหญ่ๆมันต้องจับต้องเล่ต้องใช้
ต้องแรกเพราะว่ากลัวเขียงมันเคลื่อนเนาะ
ครับ
กลัวเขียงมันเคลื่อนโอ้สุดยอดจริงๆท่านสสล้ำเลิศเราเนี่ย นะครับ ครับตอนนี้ก็ เตรียมจะ เอาเนื้อที่ต้มให้เปื่อยนะอยู่ในหม้อนะ
ครับซอย
เอามาหั่นแล้วครับตอนนี้
ครับ
นะครับ ครับ
อ่า
เริ่มหั่นแล้วครับเริ่มหั่นแล้วนะครับ ครับตอนนี้ท่านสสท่านก็ หั่นไปหลายชิ้นส่วนแล้วนะลงไปในหม้อ อันนี้ชิ้นส่วนส่วนไหนครับ
ตัวเล็กที่ว่าบั้นท้าย
โอ้นี่ตัวนี้บั้นท้ายนะเอาขึ้นมาแล้วครับ หั่นในเขียงฮ่องเต้เลยนะครับนี่ บั้นท้ายนะครับบั้นท้ายของวัวนะ
กระดูกบั้นท้าย
กระดูกบั้นท้ายนะครับนี่เห็นไหม
เนื้อติดมันอร่อย
เนื้อติดมันอร่อยนะครับ โอ้โหพูดแล้วน้ำลายไหลพี่น้อง
ชิมไหม
ไม่ครับไม่ครับ เดี๋ยวเอาไว้ขึ้นโต๊ะเลยครับท่านสสไว้ขึ้นโต๊ะเลยแล้วก็ นั่งทานกันอย่างอร่อยอร่อยนะครับ ไหนชอบตรงไหนครับพี่น้องชอบตรงเขียงฮ่องเต้นะมีด้ามด้วยนะพอมี เนื้อชิ้นใหญ่ๆหรือจะสับหรือจะซอยเราก็ ใช้มือจับนะ เขียงฮ่องเต้นะมีด้ามเขียงมีด้ามครับ พี่น้องเจอตรงไหนรีบซื้อเอาไว้เลย นะครับถ้าเขียงมีด้ามอย่างนี้นะครับ ใช้ประโยชน์ได้ดีมากเลยฮะมีที่จับเวลาหั่นไม่ต้องกลัว มันจะโยกแล้วมันจะ เคลื่อนนะ สุดยอดจริงๆท่านสสติดดินของเรานี่ สรรหาอาหารการกินนะครับ แล้วก็อยู่อย่างพอเพียงนะครับอยู่อย่างพอเพียง ครับสมกับว่าสสติดดินนะครับเขาเรียกนายกติดดินในอดีตก็คือนายกติดดิน ชาวบ้านจะเรียกว่าชายใจพระนะครับชายใจพระ ครับนายล้ำเลิศพัวพัฒนโชตินะครับท่านนายกล้ำเลิศแต่ทุกวันต้องเรียกท่านว่าท่านสสล้ำเลิศพัวพัฒนโชตินะครับ ครับขยันมากเรื่องการทำอาหารเพราะท่านทำมา หลายสิบปีนะ ตั้งแต่ท่านดำรงตำแหน่งนายกอบทนะท่านก็จะเป็นคน ปรุงอาหารทำอาหารให้ลูกบ้านที่มาเยี่ยมนะครับเข้ามาพบปะหารือปรึกษาหารือนะครับ ในเรื่องงบประมาณเรื่องถนนหนทางความเป็นอยู่นะครับ ไม่ว่าอัคคีภัยอุทกภัย วาตภัยนะครับท่านก็จะ เป็นคนเข้าใจกับพี่น้องนะครับ รากหญ้าของเราที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับเพราะท่าน อยู่กับพี่น้องมาตลอดเลยนะฮะในช่วงที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกกี่สมัยนะผมลืมแล้วท่านนายก ท่านสส
ก็เป็นมาแต่ปี 43
เป็นมาตั้งแต่ปี 43 นะก็
มาลาออกตอนปี 62
มาลาออกตอนปี 62 ก็มา เล่นการเมืองนะครับการเมืองใหญ่นะครับสนามใหญ่ ก็คือสส เป็นสสเขต นะครับ ก็ท่านก็เป็นคน เรียกง่ายใช้คล่องนะครับเรียกง่ายใช้คล่องคนติดดินนะครับ ท่านก็ยังมีบุตรสาวนะครับ ขยันขันแข็งเป็นมือเป็นไม้เวลาไปประชุมสภาก็ทำงานแทนคุณพ่อก็คือสจ.ชมพู่ของเราพี่น้องนะในเขตเลือกตั้งหรือพี่น้องทั้งอำเภอสังขะศรีนรงค์นะครับก็จะรู้จัก ดีครับท่านสจ.ชมพู่นะ ลูกสาวของท่านล้ำเลิศพัวพัฒนโชตินะครับ ขยันมากนะ ลงพื้นที่แทนคุณพ่อเวลาคุณพ่อ เข้าประชุมสภาครับ ตอนนี้ท่านก็กำลังห้วนกับการ หั่นเนื้อนะครับในเขียงฮ่องเต้ครับ หั่นไปยิ้มไปครับภูมิใจที่มีเขียงคือเขียงฮ่องเต้นะถูกใจนะครับ มีดก็คมดีครับ ขนาดประชุมแต่สภากลับมามีดยังคมเหมือนเดิมก็ถือว่าสุดยอดนะ ครับตอนนี้ขบวนการหั่นใส่หม้อก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ท่านสสล้ำเลิศท่านก็ล้างเขียงฮ่องเต้ท่านหวงมากครับเขียงนี้ท่านหวงมากกลับมานี่ถ้าไม่สะอาดนี่ท่านไม่ยอมนะครับเพราะว่าเป็นเขียงคู่ใจนะครับเขียงฮ่องเต้ตอนนี้ล้างมือนะ แล้วต่อไปทำอะไรท่านสส จากหั่น
เครื่องซอยเครื่อง
โอ้นี่ครับซอยเครื่อง เนี่ยขี่รถตากฝนตอนนี้ฝนก็ยังตกปรอยๆอยู่นะตอนนี้ก็ ขั้นตอนสุดท้ายตอนนี้ก็ไม่ใช่ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนต่อไปก็คือหั่นเครื่องก็คือผักนะครับตอนนี้ท่านก็กำลังห้วนอยู่กับ หม้อต้มของท่านอยู่นะล้างมือล้างไม้ล้าง เขียงนะครับเขียงคู่ใจท่านเก็บพิงไว้อย่างสะอาด ห้ามหายท่านว่างั้น ตอนนี้ท่านก็ จะเตรียมเครื่องแล้วนะครับเครื่องนะครับ
โหระพา
โหระพาขั้นตอนต่อไปนี่เห็นไหมครับ ครับนี่แหละครับ ทีมงาน Kon Surinทำดีเราก็ได้มาเก็บบรรยากาศช่วงเช้าๆฝนตกปรอยๆนะที่อำเภอสังขะนะที่ ตำบลดมของเรานะครับ ตอนนี้ท่านก็กำลัง เด็ดผักเครื่องที่จะ เอาไว้เพื่อที่จะปรุงกับหม้อต้มด้านนู้นนะครับตอนนี้ก็ ไม่ได้ต้มแบบธรรมชาติเนาะเตาถ่านเนาะ ก็ใช้เป็นเตา แก๊สนะฮะเป็นเตาแก๊สนะ ครับ นี่แหละครับเขาเรียกโหระพาหอมครับหอมท่านสสหอม อย่ามัวแต่ทำท่านสสพูดด้วยครับให้พี่น้องเขาได้ฟังความคิดเห็นในการทำครัว แสดงความคิดเห็นหน่อย
อ๋อครับก็ ตอนช่วงฝนตก บรรยากาศดีอย่างนี้เราก็ หาเวลาว่างมาทำกับข้าวรับประทานเองครับ
ครับผม
แขกไปใครมาหรือทีมงานมาเยี่ยมก็จะได้ทานด้วยกันครับ
ครับผม
ฝีมือ ผมชอบอาหารแบบโบราณโบราณครับ ครับ พวกสเต็กพวกอะไรไม่ชอบ
เพราะ ไม่ชอบ
ครับ
เพราะว่ามันไม่เหมือนอาหารพื้นบ้านที่เราเคยทำมาก่อนเนาะ
ก็รุ่นปู่ย่าตายายพ่อแม่ที่ เราก็ ถนัดกินอย่างนี้เดี๋ยวจะมีเมนูเสริมนะครับ
เมนูเสริมคืออะไรท่านสส
ตำพริกอีออมใบออมเนี่ย
โอ้ตำน้ำพริกอีออม
ครับใส่ น้ำพริกปลาร้า
อ๋อปลาร้า
ครับ
บ้านเราก็เฮาไอ้ปลาสเปราะขแม่
ว่าเขาปลาร้าบองนั่นแหละ
ปลาร้าบองโอ
ตำใส่ใบออมโอ้
้ สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ยอดยอด
ครับ
พูดแล้วน้ำลายไหล
น้ำลายไหล มันไหลอยู่แล้วล่ะของอร่อยเนาะทำเอง ครับเพราะว่าเรามั่นใจกับฝีมือของเราอยู่แล้ว เราไปกินข้าวตามร้านก็กินได้ครึ่งถ้วยถ้ามากินบ้านตัวเองได้3ถ้วยเลย
ครับ
3ถ้วยก็ต้อง โอ้โห อันไหนที่ชอบก็ต้องเอาไปปิดไว้ก่อนห้ามคนอื่นกินเพราะว่ายังมีคิวต่อไปภาคเช้าเที่ยงบ่าย เย็น หิวเวลาไหนก็กินเวลานั้นเพราะช่วงนี้เราก็ได้พักผ่อนจากการประชุมสภากลับมาก็ต้องมาหุงหาอาหารนะครับเพื่อรับประทานเองนะครับนี่แหละครับคือสสติดดินที่แท้จริงนะครับ พี่น้อง ในเขตเลือกตั้งในละแวกอำเภอสังขะอำเภอศรีรงค์ก็จะรู้ว่าชายใจพระไม่ใช่ใครครับก็คือท่านล้ำเลิศพัวพัฒนโชตินี่แหละครับท่านอดีตนายกอบทนะครับบันดมของเรา นะครับตอนนี้ นู่นเขียงสวยงามมากครับเขียงฮ่องเต้นู่น พิงไว้ด้านนู้นนะครับ พี่น้องเจอตรงไหนรีบซื้อเอาไว้นะครับ ต่อไปจะหายากเขียงฮ่องเต้นี่มีด้ามจับนี่ <laughs> ล้างนะ ล้างผักนะวันนี้มี2เมนู นะครับต้มเนื้อเปื่อย นะครับแล้วก็จะมีตำน้ำพริก อีออมนะครับผักอีออมของเราอาหารถิ่นนะครับท้องถิ่นของเรานะครับ อยู่ตามไร่ตามนาผักอีออมถ้าภาษาอีสานบ้านเราเขาเรียกว่าผักขะแยงพี่น้องเขาเอิ้นว่าผักขะแยง ถ้าภาษาสุรินทร์เขาของเราเขาเรียกว่ามันอ้อมมันลวกมันอ้อมลวกมันอ้อม นะครับก็ผักอีออมของเรานี่แหละ อ้าวครับตอนนี้มีญาติพี่น้องเอาอึ่งนะครับเอามา ให้ท่านสสนะครับ
มาเมื่อ
ฝนมาเมื่อคืนนี่ครับได้อึ่งมาอีกแล้วครับนี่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 
มันพวง
นี่
1 โลก่อน
มันกลัวมันกลัวมันกลัวเย้
เนาะ
นี่
อันนี้1 โลกลาว่าได้เนาะ
บอนี่บอนี่นะ
เต้กี่ปรับมาอย่าง
เนี่ยอึ่งไข่เลยครับพี่น้อง
แล้วมันต้อง
นี่อึ่งไข่มาแล้วครับพี่น้องได้ไปหาเมื่อคืนนะ
กินเยี่ยม
เอาไหนลองเทดูสิ เอาเทดูเทให้ท่านสสดูอึ่งไข่เมื่อคืน
โอ้กี่ครั้งนะ
เอาตาช่างมาตาช่างมา
ฮะ
โลครึ่งหน่อย
อันนี้กิโลครึ่งเย้
กลางนี่1 โล
อันนั้นถุงนั้นกิโลหนึ่งถุงนี้กิโลครึ่ง เนี่ยถุงใหญ่กิโลครึ่ง
อันนี้มันพวงเนี่ยครับผม
ไอ้ถุงเล็กไม่ไข่ โอ้ ถุงใหญ่
เคยจริงเนี่ย สจ. เอาไปแล้ว
ครับ นี่เทออกมาแล้วครับ ท่าน สส. เทอึ่งออกมาแล้วครับ นี่ นี่ครับ นี่ เต้นดิสโก้แล้วๆ
อึ่งสดๆ อึ่งสด
อึ่งสดๆ เมื่อคืนนะ ฝนตกทั้งคืน ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่ครับ เดี๋ยวตอนนี้ สส. ท่านก็จะเทถุงที่สองนะฮะ
โอ้โห เคลียร์
อึ่งจริงแต่ว่าสด
นี่ครับ
ปัดเคลียร์ ปัดเคลียร์
อาศัยแบบมีที่
มีความพูดร้องเนี่ย
เออ เห็นไหม
ปัดเคลียร์หมดเลยนี่
นี่แหละครับ ของดีๆ นะครับ อาทิตย์ที่ 23 นะครับ ของเดือนมิถุนา วันนี้พี่น้องได้เอาอึ่งนะครับ มาให้ท่าน สส. นะครับ เนื้อวัวก็ยังต้มอยู่เลยครับ อึ่งก็มาแล้ว น่าเป็นเมนูที่สามแล้ววันนี้ ครับ ครับ เนี่ย ตอนนี้อึ่งก็กำลังหารือกันอยู่นะ ครับ ครับ มันร้องหาคู่มั่งอยู่ในหม้อ มันทักทายท่าน สส. ด้วยเนี่ย มันบอก สส. วันนี้ท่าน สส. จะได้ทานอาหารดีๆ อีกแล้ว เมนูที่สามนะครับ
อันนี้เข้มนะ
เอาเลี้ยงได้เลย เลี้ยงได้เลย มันยังไอ้นี่อยู่
โอ้ ฉีกสลับกันด้วย
ฮะ
ฉีกสลับจะมีหิ้งเนาะ
อ๋อ ก็ใส่โอ่งไว้ไหม ตายร้อน ร้อน ครับ ตอนนี้ สส. เปลี่ยนใจนะครับ ไม่กินแล้วนะ ไม่กินแล้วครับ จะเอาเลี้ยงแล้วครับ ตอนนี้ เปลี่ยนใจแล้ว ท่าน สส. เปลี่ยนใจแล้วครับ นี่ ครับ นี่ ตัวใหญ่ครับ ครับ เมื่อคืนฝนตกโปรยปรายนะครับ พี่น้องก็ได้นำอึ่งนะมาให้ท่าน สส. นะครับ พอดีท่านก็วันนี้ได้เมนูที่สาม ท่านบอกว่าไม่ทานแล้วครับ จะเลี้ยงละนะครับ เปลี่ยนใจแล้วนะครับ เปลี่ยนใจแล้ว ท่าน สส. เปลี่ยนใจแล้วครับ ครับ เปลี่ยนใจแล้วครับ เพราะว่ายังสดๆ อยู่ฮะ สวยๆ นะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ อึ่งก็ดีใจนะครับ ได้มาเที่ยวบ้านท่าน สส. ล้ำเลิศนะครับ ครับ ท่านเห็นท่านก็เปลี่ยนใจแล้ว เพราะว่าท่านว่าเลี้ยงดีกว่านะครับ วันนี้จะต้องเลี้ยงเอาไว้นะ เพาะพันธุ์นะครับ
นางออมครับ นางออมนะ
ตอนนี้ก็จะเป็นเมนูน้ำพริกนางออมแล้วครับ นางออมนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เด็ดลงไปในครกนะฮะ เด็ดลงไปในครก เนี่ย ทานประหยัดอย่างนี้ท่าน สส. เอาตังค์ไปเก็บไว้ไหนหมด เอาไว้ไปทอดผ้าป่ะครับ
หมุนไพรล้วนๆ เอาไว้ใส่ซอง
<laughs> เก็บไว้ เอาไว้ทอดผ้า วันนี้มีทอดผ้าไหมวันนี้ อาทิตย์นี้
ไม่มีครับวันนี้
โอ้ วันนี้อาทิตย์นี้ไม่มีทอดผ้า สบายใจหน่อยฮะ ก็ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ วันนี้ทำอาหารทานอย่างสบาย ทานอิ่มแล้วก็นอนนะครับ ให้สมองโล่งๆ นะครับ ตอนนี้เมนูต่อไปก็คือน้ำพริก ครับ ตอนนี้ขบวนการตำนางออมก็เริ่มขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ก็ผสมเครื่องเป็นการใหญ่แล้วนะครับ ผสมเครื่องเป็นการใหญ่แล้ว ตำน้ำพริกนางออมนะครับ ตอนนี้ก็มีเสียงเพลงนะครับ เสียงเพลงจากน้องอึ่งของเราธรรมชาตินะครับ น้องอึ่งของเรา ฝนก็ตกโปรยปรายอยู่ในขณะนี้นะครับ อาทิตย์ที่ 23 ของเดือนมิถุนายนนะครับ วันนี้ก็ได้เป็นบรรยากาศที่ร่มเย็นนะครับ ที่ตำบลดมของเรา ที่บ้านท่าน สส. ล้ำเลิศ พัวพัฒนโชตินะครับ สส. พรรคภูมิใจไทยของเรานะครับ ท่านเป็นคนที่ติดดินจริงๆ นะครับ เรื่องอาหารการกินท่านก็จะต้องทำเองทุกครั้งนะครับ ในการทำอาหารรับประทานนะครับ ท่าน เป็นการที่ ท่านปลูกฝังมาเมื่อครั้งในอดีตที่ท่านเคยเป็น นายกอบทหลายๆสมัยท่านก็จะ ทำอย่างนี้นะหน้าที่ของท่านทำอาหารเพื่อที่จะเลี้ยงพี่น้องมาพบปะมาหารือนะครับเรื่อง งบประมาณต่างๆนะครับ ครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปทางเสียงเพลงธรรมชาติของเราก่อนนะครับตอนนี้เพราะมากฝนตกปรอยๆก็มีครับเสียงเพลงจากธรรมชาติจริงๆนะครับ
หมูกินไหม
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี คือตอนนี้ขบวนการ ที่จะรับประทานกับท่านสสล้ำเลิศพัวพัฒนโชติตอนนี้อาหารเราก็ได้ขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็อยู่กันสองคนกับท่านสสนะครับก็มีเสียงเพลงจากอื่นนะครับก็ กล่อมให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยต้ม ที่เราถ่ายทำเมื่อเช้านะเป็น เนื้อวัวนะเนื้อวัวเป็นเครื่องใน นะครับเป็นเครื่องในเป็น หลายๆส่วนนะ ที่เป็นเครื่องปรุงของเนื้อวัวนะ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่23ก็อร่อยฮะฝนก็ยังตกปรอยๆอยู่นะ
บรรยากาศเย็นดี
บรรยากาศเย็นดีก็มีเสียงเพลงจาก น้องอึ่งนะครับ น้องอึ่งของเราเอาท่านสสเชิ
ครับ
ญรับประทาน อาหารที่อร่อยในวันนี้เช้าวันนี้อาทิตย์ที่23นะ
ฝีมือระดับฮ่องเต้
ฝีมือระดับฮ่องเต้
<laughs> ฝีมือระดับฮ่องเต้
ครับสุดยอดสุดยอดนะสุดยอดอาหารวันนี้ ครับวันนี้เราก็ได้มาร่วมรับประทานอาหาร กับท่านสสนะครับ
ต้มเปื่อยวัวต้มเนื้อเปื่อยต้มเครื่องในต้มผสม
ต้มผสมรวม
ครับ แล้วก็
อาหาร
อันนี้ก็ตำพริก
น้ำพริก น้องออม
น้องออมแต่ว่าอีออมแล้วไม่อร่อยนะอีออมเพราะๆหน่อยครับ
ภาษา มันไม่อร่อยแต่อีออมนะพูดเพราะๆน้องออม
น้องออม
น้องออมนะครับ
กินน้ำพริกน้องออม
ท่านสสบอกว่าชิมคำแรกบอกสุดยอดสุดยอด ตำน้ำพริกน้องออมนะครับ ก็มี ต้มเนื้อวัวอย่างอร่อยนะครับ อาหารเช้าๆ อากาศดีครับวันนี้อากาศดี ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะ
ช้อนกลางลงไปอุ้ย รีบเลย
ครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี วันนี้เราก็ได้มาถ่ายทำจนอาหารขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อย วันนี้เราก็ได้ขอบคุณท่าน สส.ล้ำเลิศ พัวพัฒนโชตินะครับ สส.บ้านเรา พรรคภูมิใจไทย วันนี้เราก็ได้เดินทางมาอำเภอสังขะนะ อยู่ที่ตำบลดม ที่บ้านพักส่วนตัวของท่าน สส.ล้ำเลิศ พัวพัฒนโชติครับท่าน สส. คลิปสุดท้ายเราก็จะปิดท้ายด้วยการที่จะฝากขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี เชิญท่าน สส. เลยครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่ติดตามเพจสุรินทร์
คนสุรินทร์ทำดี
เพจคนสุรินทร์ทำดี ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจที่ติดตามเนาะครับ ก็ขอบคุณครับ
ครับ กิจกรรมดีๆ ครับ โอกาสหน้าเราจะเดินทางมาถ่ายทำให้ท่าน สส. ล้ำเลิศ พัวพัฒนโชติ สส. พรรคภูมิใจไทย คนบ้านเรา ครั้งต่อไปเดี๋ยวพบกันหน้าจอโทรศัพท์พี่น้องครับ พี่น้องที่ติดตามทั่วโลกพิมพ์เข้าไปครับ คนสุรินทร์ทำดี ใน YouTube ใน Facebook เดี๋ยวพี่น้องก็จะได้ดูกิจกรรมดีๆ ที่ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีได้ออกถ่ายทำนะครับ สวัสดีเพียงเท่านี้ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ